ไม่แม่ก็ถือแต่ว่าตอนสองถือแค่สองคน
ล้อปิดไฟไป
ถือคนเดียวถือคนเดียวโบอิ้งถือโบอิ้งถือ โบอิ้งถือโบอิ้งถือ แต่ว่าตอนแกเป่าอ่ะโบอิ้งนี้นะโบอิ้งถือช่วยนิดนะ
ปิดไฟนี่ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟ
โอ๊ยเขาได้ยินเราเหรอ
ปิดปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้พี่โอพี่โอจะเห็น
อันนี้น่าอร่อยจังกิน
อย่าเพิ่งอีโด
อุ๊ยเราไม่รู้เลยว่าจะ
Happy
โอ้ยพัดลมเป่า
เอาคุณรู้ไหม
Happy birthday Happy birthday to you.
ไปถือไปด้วยกันไปถือไปด้วยกัน
ไปมิกกี้เป็นแฟน เจ้าบ่าวสาวมาก เจ้าบ่าวคนเดียวใส่เสื้อขาว เจ้าบ่าวใส่เสื้อขาว
เย้
ขอบคุณมาก
ห้าแล้วไปมีความสุขนะครับ
ขอให้มีความสุขใน
ต่อไปอีกห้าปี
ทุกๆปีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เย้
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป